ดีค่ะ วันนี้แอดมินเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาคุยเรื่องราวชีวิตค่ะ ของเจ้าของรางวัลออสการ์นะคะ แล้วก็เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ของฮอลลีวูดค่ะ ก็คืออัลเฟโด เจมส์ pacino นะคะ หรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่ออัลปาชิโนนั่นเองค่ะ เขาโด่งดังจากหนังหลายๆเรื่องนะคะ เช่น The Scent of a Woman Scarface แล้วก็ The Godfather ค่ะ ไม่รู้ว่าจะฮอตยังไงเลยนะคะ แต่ถือว่าเขาฟิตเกินต้านจริงๆค่ะ เพราะว่าเขาในวัย แปดสิบสาม ปีนะคะ เพิ่งจะมีลูกอ่อนเพิ่มนะคะ กับแฟนสาวรุ่นหลานค่ะ แล้วก็แฟนสาวสุดแซ่บของเขาเนี่ยอายุเพียง ยี่สิบเก้า ปีนะคะ เรื่องราวความรักของเขาเนี่ยน่าสนใจนะคะ แล้วก็มีอุปสรรคมากมายค่ะ แต่จะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ และต้องขอบคุณข้อมูลต้นฉบับภาษาอังกฤษนะคะ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท เดลิเมล ดอท ซีโอ ดอท ยู เค ค่ะ ย้อนไปก่อนหน้าจะมีวันนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เลยเนี่ย เมื่อต้นมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ อัลปาชิโนเนี่ย นักแสดงรุ่นใหญ่วัย แปดสิบสาม ปีค่ะ เขาเปิดเผยข่าวชวนเซอร์ไพรส์วงการนะคะ ว่าเขาเนี่ยกำลังจะมีลูกค่ะ กับแฟนสาววัย ยี่สิบเก้า ปี ชื่อ นูร์ อัลฟาล่านะคะ ก็แถลงข่าวที่น่ายินดีนะคะเพื่อน แต่ว่ากลับกลายนะคะ มีบรรยากาศลึกลับชวนฉงนตามมาแทนค่ะ เมื่อปาชิโนเนี่ยตัดสินใจเรียกร้องนะคะ ให้มีการตรวจ ดี เอ็น เอ ทารกในครรภ์ค่ะ เขาอ้างเหตุผลว่าสุขภาพของเขาเนี่ยไม่สามารถทำให้ผู้หญิงตั้งครรภ์ได้นะคะ และเขาเนี่ยได้เลิกนะคะ หรือว่ายุติความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับอัลฟาล่าไปก่อนหน้านั้นหลายเดือนแล้วค่ะ จนกระทั่งเธอเนี่ยเพิ่งมาบอกกับเขาเมื่อสองเดือนที่ผ่านมาค่ะ ว่าเธอกำลังท้อง เอ่อ กำลังท้องนะคะ ลูกของเขาค่ะ แต่เมื่ออัลฟาโนเนี่ยเรียกร้องค่ะ ให้ทำการตรวจ ดี เอ็น เอ ทารกในครรภ์นะคะ อัลฟาล่าก็ยินดีค่ะ ตรวจให้นะคะ และผลที่ออกมาก็เป็นลูกของอัลปาชิโนจริงๆค่ะ ในช่วงนั้นนะคะที่ผ่านมาเนี่ยแหล่งข่าวแจ้งนะคะ ว่าผู้ใกล้ชิดกับอัลปาชิโนและอัลฟาโนเนี่ยเขาเผยค่ะว่าขณะนี้นะคือตอนนั้นน่ะนะคะ อัลปาชิโนเนี่ยมีความสุขมากๆค่ะ กับการที่กำลังจะมีลูกใหม่นะคะ จนเขาไม่สามารถเก็บข่าวดีเรื่องนี้ไว้ได้ค่ะ และเขาทั้งคู่เนี่ยต่างมีความรักให้กันอย่างมากนะคะ ปาชิโนก็ยังแก้ข่าวด้วยนะคะ แก้ข่าวกับสื่อต่างๆที่เขียนถึงแฟนเขานะคะ ว่าเธอเนี่ยเป็นนักขุดทองค่ะ เป็นนักขุดทองนะคะ โดยอ้างเหตุผลว่าที่จริงเนี่ยเธออยากมีลูกกับเขามาตั้งนานแล้วนะ เธอไม่ใช่นักขุดทองอะไรอย่างนั้นนะคะ แต่ก็ตามค่ะ ทางด้านของ ที เอ็ม ที เอ็ม แซด นะคะ ซึ่งเป็นอีกสื่อหนึ่งค่ะ เขารายงานค่ะ ว่าแม้ว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยจะลงเอยด้วยความชื่นมื่นนะคะ แต่ตอนแรกเนี่ย ปาชิโน่ค่ะ เมื่อเขาได้รับแจ้งอัลฟาโลนะคะ ว่ากำลังตั้งครรภ์เนี่ยไม่น่าเป็นไปลูก ไม่น่าเป็นไปได้และเป็นลูกของเขานะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีปัญหาสุขภาพที่เขาเผชิญอยู่ ไม่สามารถทำให้ผู้หญิงตั้งครรภ์ได้แน่นอนค่ะ แล้วก็อัลฟาล่าเนี่ยก็แยกทางกับเขาไปหกเดือนแล้วนะคะ นี่แหล่งแหล่งข่าวอีกที่นึงแจ้งนะคะ ซึ่งเหมือนกันนะคะ ก่อนจะกลับมาบอกว่าตั้งครรภ์นะ ซึ่งข่าวนี้ทำให้อัลปาชิโน่เนี่ยถือว่าตกใจอย่างมากนะคะ ทีนี้แอดมินมาพูดถึงเหตุนะคะ เหตุผลที่นูอัลฟาล่าแฟนสาวของเธอเนี่ย แฟนสาวของเขาอะนะคะ เป็นที่จับตาของสื่อนะคะ แล้วก็ได้ฉายาว่านักขุดทองค่ะ เป็นเพราะนะคะ สืบเนื่องมาจากพฤติกรรมในอดีตของเธอค่ะ ที่คบหาแต่บรรดาเซเลบชื่อดัง แล้วก็ต้องอายุมากด้วยนะคะ ก่อนจะมาคบกับ pacino เนี่ย เธอคบกับมิกแจ็คเกอร์นะคะ นักร้องนำวง Rolling Stones ค่ะ วัย เจ็ดสิบเก้า ปีนะคะ แล้วก็ยังเคยคบหากับนิโคลัสเบอร์กอนนะคะ เป็นมหาเศรษฐีชาวฝรั่งเศสค่ะ วัย หกสิบเอ็ด ปีค่ะ แล้วก็เมื่อปี สองพันสิบเก้า นะคะ ก็มีผู้เห็น มีผู้พบเห็นนะคะ alfallah เนี่ย alfallah นะคะ อยู่กับ คลินต์ อีสต์วูด ค่ะ ซึ่งเป็นนักแสดงนะคะ วัยเก่าเลยค่ะ ผู้กำกับวัย เก้าสิบสาม ปีค่ะ แต่ว่าเขาก็อ้างนะคะว่าครอบครัวของทั้งคู่เนี่ยรู้จักกันนะคะ แล้วก็หนึ่งปีค่ะ ก่อนหน้านั้นอีกนะคะ ก็มีคนเห็นนะคะ เธออยู่กับ อีไล ลอฟนะคะ นักแสดงและผู้กำกับชื่อดังวัย ห้าสิบเอ็ด ปีค่ะ ซึ่งล้วนเป็นข้อยืนยันนะคะ ว่า alfallah เนี่ยชอบคบหากับชายรุ่นใหญ่ที่มั่งคั่งนะคะ noor alfallah นะคะ เป็นชาวอเมริกันค่ะ เชื้อสายคูเวตค่ะ เธอเกิดนะคะ แล้วก็เติบโตในย่านเบเวอร์ลี่ฮิลส์ค่ะ เป็นชุมชนของคนมีฐานะแห่งฮอลลีวูดนะคะ เธอจบการศึกษานะคะ จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียลอสแอนเจลิสค่ะ ก็สาขาภาพยนตร์และโทรทัศน์นะคะ จากนั้นเธอก็ยึดอาชีพเป็นโปรดิวเซอร์ค่ะ แหล่งข่าวนะคะ ยังเปิดเผยว่า alfallah เนี่ยตัดสินใจบอกกับ pacino ตอนที่เธอตั้งครรภ์เนี่ยได้ สิบเอ็ด สัปดาห์แล้วนะคะ ก็ มีการขุดคุยต่อไปอีกนะคะว่า pacino เนี่ยรู้จักกับ alfallah ครั้งแรกนะคะ เพราะว่า alfallah เนี่ยเป็นเพื่อนกับโอลิเวียค่ะ ลูกสาววัย ยี่สิบสอง ปีของเขานะคะ ซึ่งลูกสาวคนนั้นเกิดกับเบเวอรี่ดีแองเจโลค่ะ ซึ่งเป็นนักแสดงหญิงนะคะ จากนั้น pacino ค่ะก็เริ่มคบกับ alfallah จริงจังนะคะ ในเดือนเมษายนค่ะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ มีผู้พบเห็นทั้งคู่ค่ะ อยู่ด้วยกันล่าสุดนะคะ ที่ เอลเบอร์ดี้ นะคะ เป็นร้านอาหารหรูค่ะ ในลอสแอนเจลิสค่ะ เมื่อเดือนที่ผ่านมานี่เองค่ะ หลังจาก pacino นะคะ ได้เปิดเผยต่อสาธารณะนะคะ ว่าเขาได้กำลังเป็นพ่อนะคะ วัย แปดสิบสาม ปีค่ะ ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับ alfallah ค่ะ กลายเป็นที่สนใจของสื่อขึ้นมาอีกครั้งนะคะ บางแหล่งข่าวก็เชื่อว่า pacino เนี่ยจะถูกหลอกหรือเปล่านะคะ เพราะตัว alfallah เนี่ย ย่อมรู้แก่ใจค่ะว่าอัลปาชิโนเนี่ยเขาไม่ต้องการมีลูกอีกแล้วนะคะ เพราะว่าอัลปาชิโนเนี่ยเคยพูดนะคะ เคยมองว่ามันเป็นความวุ่นวายค่ะ อัลปาชิโนนะคะ มีลูกมาแล้ว สาม คนค่ะ จากสองภรรยานะคะ คนโตสุดจูลี่นะคะ อายุ สามสิบสาม ปี เกิดกับคุณแม่ที่ชื่อเจนทอร์เรนต์นะคะ แล้วก็โอลิเวียแอนตันปาชิโนนะคะ เป็นลูกสาวแฝดชายหญิงวัย ยี่สิบสอง ปีค่ะ ที่เกิดกับคุณแม่เบเวอรี่ดีแองเจโลนะคะ แอดมินนะคะสามารถสรุปนะคะว่าความรักเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้นะคะ ไม่ว่าจะอายุต่างกันเท่าไหร่ค่ะ แต่ยังไงก็ตามค่ะ ความรักในรูปแบบของคู่รักเนี่ยมันสามารถเริ่มนะคะ แล้วก็จบได้ตลอดเวลาค่ะ แต่ความรักนะคะ ระหว่างพ่อและก็ลูกเนี่ยมันจะยังคงอยู่ตลอดไปนะคะ จนวันสุดท้ายของพวกเขาค่ะ แล้วเจอกันนะคะว่าเราจะคุยเรื่องอะไรกันอีกในคลิปหน้านะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ